สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่องYaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะหญิงจะมีเคล็ดลับนะคะทำยังไงนะคะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรให้ผมสวยเงางามดกดำและยาวเร็วนะคะไปชมกันได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะที่หญิงใช้นะคะเป็นของผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะคะ คุซาบานะนะคะทุกคนความลับจากบ่อน้ำพุร้อนสู่ความงามของเส้นผมประเทศญี่ปุ่นนะคะมีแบบอันนี้ด้วยนะคะน้ำมันของเมล็ดทานตะวันด้วยนะคะมีทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner หรือครีมนวดนั่นเองนะคะ บำรุงล้ำลึกมีปริมาณซองหนึ่ง10 มิลลิลิตรสามารถพกพาไปเวลาเราไปต่างจังหวัดไปพักโรงแรมหรือไปเที่ยวไปอะไรนะคะพกพาไปสะดวกเบาสบายกระเป๋านะคะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะหาซื้อได้ง่ายๆนะคะแต่ในเซเว่นอีเลฟเว่นมีเป็นขวดนะคะราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะสรรพคุณของเขานะคะ จะมีอุดมไปด้วยแร่ธาตุนะคะจากน้ำพุร้อน อุชิโอะนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะน้ำมันสกัดจากดอกคาเมเลียนะคะจากโปนิก้าแห่งเกาะโกชิมะนะคะทุกคนส่วนใหญ่จะมาผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นมีแมกนีเซียมแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะคือความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังศีรษะสุขภาพดีนะคะและผมของเราก็สามารถกัน ป้องกันรังสี UV และ UVB และ UVA ให้ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะให้ผมนุ่มสลวยดกเงาไม่ แตกปลายแล้วก็ไม่แห้งเสียนะคะผมก็จะยาวเร็วเงาดกดำงามมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะอ่อนโยนต่อผิวมากแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะอยากให้ทุกคนนะคะไปซื้อไปตำสามารถพุ่งตัวไปที่ 7-Eleven นะคะแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะคะเป็นแบบขวดนะคะอันนี้เป็นแบบว่าขนาดทดลองสำหรับใครที่อยากพกพาหรือว่าทดลองใช้นะคะสามารถเข้าไปในเซเว่นนะคะต้องหาดูดีๆนะคะบางสาขาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะบางสาขาอาจจะยังไม่มีสามารถเข้าไปสั่งในเพจเขาได้เลยนะคะคุซาบานะนะคะเดี๋ยวหญิงจะทิ้งรายละเอียดใน description box หรือว่ารายละเอียดในวิดีโอนี้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับที่หญิงแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรให้ผมเงาดกดำสวยโดยใช้แชมพูหรือ conditioner อะไรนะคะผมก็จะมีน้ำหนักนะคะปกป้องรังสี UVA และ UVB นะคะผมนุ่มสลวยไม่ชี้ฟูไม่แห้งแตกเสียปลายนะคะและผมก็ยาวไวกลิ่นหอมน้ำหอมระดับโลกนะคะโดยใช้ผลิตภัณฑ์จากน้ำพุร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะคะของยี่ห้อคุซาบานะนะคะจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเรียกให้หญิงทำคลิปแปลเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะกลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย